ยุคเปลี่ยนผ่านจากรถใช้น้ำมันไปยังรถพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับปิกอัพใหม่จากเมืองจีนคันนี้ โดยบริษัท Zhidian Auto กับภาพลักษณ์ใหม่สุดล้ำ พร้อมขุมพลังที่สร้างแรงบิดมหาศาล ช่วงล่างด้านหลังคอยสปริง ซึ่งโครงสร้างตัวถังของเจ้าคันนี้ มีดีไซน์คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากใกล้เคียง Isuzu D-Max นั่นเอง รถปิกอัพพลังงานไฟฟ้าจาก Zhidian ถูกนำเสนอด้วยตัวถังสีแดง หน้าตาล้ำยุคตามสไตล์รถไฟฟ้า ด้านบนสุดจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ส่วนด้านล่างจะเป็น Daytime Running Light พอร์ตชาร์จไฟจะอยู่บริเวณกึ่งกลาง ผสานคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านขนาดใหญ่ ล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้ว ยาง สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ และล้อขนาด สิบแปด นิ้ว ยาง สองหกห้าทับหกสิบ สำหรับช่วงห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้าต่าง กรอบประตูจะเหมือนกันกับ Isuzu D-Max เลยนะครับ กระบะท้ายและห้องโดยสารถูกเชื่อมติดกัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่ารถคันนี้ใช้พื้นฐานโครงสร้างแพลตฟอร์มแบบใด ส่วนด้านหลังจะมีไฟท้าย แอล อี ดี ตัวถังมีความยาว ห้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และฐานล้อ สามพันเก้าสิบหก มิลลิเมตร ทางด้านพละกำลังจะมีทั้งหมด สอง แบบ ขับเคลื่อนล้อหลัง มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร และมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งพัน นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุ สี่สิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง วิ่งไกลได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่ำกว่า สิบ วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างด้านหน้าอิสระปีกนกคู่ ส่วนด้านหลังจะเป็นคอยสปริง นอกจากนี้ยังมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเป็นต้น ส่วนราคาจำหน่ายและการทำตลาดในเมืองจีน คาดจะมีการอัปเดตออกมาภายหลังครับ